รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สนใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
สวัสดีค่ะ ตลาดสดพระรามสี่มาแล้วนะจ๊ะวันนี้สี่โมงอะไรคะ
มาอยู่ย่านจุฬา
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยหมูกรอบขึ้นชื่อแบบนี้
แล้วก็เป็นร้านที่ไม่มีหน้าร้านตรงซอกที่เราเห็นไปข้างนี้นะคะคือ
ค่ะ
เป็นทางเดินตรงเนี้ย
อันนี้เป็นตรอกเป็นตรอก
เดิมเป็นร้านเขา
อ่า
อยู่ริมกำแพงอย่างนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ขายมาสิบหกปี นิสิตจุฬาทั้งหลายก็มากินแล้วก็เลยตั้งชื่อซอกนี้ว่าตรอกหมูกรอบ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สนใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
คนเยอะจริงถ้ามาช่วงกลางวันนี่คือบอกเลยว่าหนาแน่นหนาแน่นปกติขายเช้าเนี่ยบ่ายสาม
หมด
เลิก
ตอนนี้ที่ที่เรามาบ่ายแล้วเนี่ยนะก็ยังแน่นอยู่เฉพาะคนที่มารอนี่เราแอบแอบมาถ่ายตรงเมื่อกี้คนมายืนรอรอกันเป็นชั่วโมงก็รอ
เลิกแล้ว หลังร้านค่ะ
เรียกว่ากว่าจะได้พูดคุยกับเจ้าของร้านก็ต้องรอออเดอร์ลูกค้าให้เสร็จซะก่อนค่ะ เอาจริงๆ เกรงใจเกรงใจจุงเบย และหลังจากรอสักพักหนึ่ง พิธีกรของเราก็รีบล็อกตัวพี่เข้ม ที่ยืนหนึ่งเรื่องทอดหมูกรอบหน้าเตาแกเป็นลูกชายเจ้าของร้านอย่างพ่อรันและแม่ติ๋วที่มือระวิงกับการเตรียมและการผัดหน้ามันหน้าเมือกอยู่นั่นเองล่ะค่ะ
เอานี่พี่เข้มสวัสดีค่
นี่ไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ะ คนนี้แหละมือทอดหมูกรอบตัวจริงแบบเป็นชิ้นๆน่ะ
ผมนี่แหละผมนี่แหละ
แต่ขายหมูกรอบเป็นหลักหรือว่าจริงๆขายอาหารตามสั่ง
จริงๆอาหารตามสั่งทุกอย่างชื่อร้านเนี่ยก็มาจากนิสิตจุฬา
ทุกอย่าง ลูกใครเขียนให้เห็นไหม
ก็ไม่รู้เขาจะทำอะไรก็ทำพวกนิสิตจุฬา
อ๋อเราเราไม่ได้เขียนเอง แล้วหมูกรอบมันขึ้นแท่นจนกลายเป็นชื่อตรอกได้ยังไงอะ
อันดับแรกเลยเนี่ยร้านเราอยู่ในตรอกซอกซอย
ฮะ
เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรเลยพี่ในซอยเนี้ยเงียบมากย้ายไปย้ายมาอยู่แค่ซอยเนี้ยไม่ได้ไปไหนเลย
แล้ว อ๋อ
อ่า
มันไม่พอขายเราคิดว่า
อ่า
เรายี่สิบโลนะ
อะไรนะวันหนึ่งยี่สิบโล
ยี่สิบโล
ยี่สิบโลไม่พอขาย
ยี่สิบโลไม่พอ
สักพักยี่สิบโลเริ่มไม่ไหวละ
ต่อไป
เอามีแต่คนมาถามมาถามสี่สิบละสี่สิบยังไม่ไหวอีก
หมูกรอบ
ปัจจุบันเนี้ยขายกี่โล
กี่โล
standard เลยแปดสิบโลพี่
ในทุกๆวันในทุกๆวัน
ทุกวันครับหมดทุกวัน
มากที่สุดที่เคยทำได้คือ
พีคสุดๆเลยเนี่ยร้อยยี่สิบโลครับพี่ร้อยยี่สิบโลครับพี่
หมูกรอบของเรามันอร่อยยังไงคนถึงติดใจขนาดนี้คะ
ผมมองว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องหมูกรอบ
อ้าว
แสดงว่าอยู่ที่ฝีมือ
อร่อยหรือไม่ล่ะขึ้นอยู่ที่คนทำ
ป้าผัด
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครง
วิธีการทอดหมูกรอบแบบดั้งเดิมเอาแบบธรรมดาปกติอย่างเงี้ยทำยังไง
สามชั้นจริงๆเลยอ่ะจะมองจะรู้เลยว่าเป็นสามชั้นจริงๆ
อืม ชี้ชี้ชั้นให้ดูหน่อย
เห็นนะ
นี่ไงหนึ่งสอง
หนึ่ง
หนัง
สอง
มันเนื้อ
นะเนื้อเห็นนะ
อ๋อมันนี่จะอยู่ระหว่าง
ใช่ระหว่างกลางใช่จะเลือกหมูประมาณวัยรุ่นเรียกง่ายๆว่าวัยรุ่นถ้าหมูแก่เกินไปหนังมันจะเหนียว
ระหว่างหนังกับเนื้อ ต้องมีเนาะ
แล้วถ้าหมูอ่อนกว่าวัยรุ่นล่ะ
มันจะเหม็นนม
อ๋อยังติด
มันยังไม่หย่า
เหมือนยังไม่หย่านมแม่
ใช่ครับพี่
เราเอาไปทอดเลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทอดเลยได้ครับพี่แต่ว่ามันจะเหนียวนะ
อ๋อมันจะเหนียวต้มก่อนดีกว่า
ใช่ ต้มก่อนดีกว่า
นี่ต้มเปล่าๆไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไร
ไม่ได้ใส่เกลือพี่ต้องเอาขึ้นมาแล้วก็สับใส่เกลืออีกทีหนึ่ง
อ๋อต้องใส่เกลือด้วยใส่เกลือเพื่อช่วยอะไรคะ
ใช่ อ่าเพื่อเพิ่มรสชาติเอาง่ายๆเพิ่มรสชาติแล้วก็ดูดพวกเลือดอะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ข้างในอ่ะให้มันซึมออกมา
อ๋อ ออกมา
ข้าวแกงพะแนง
ใช่
ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนมหม้อ
อันดับแรกเลยพี่ เฉาะเลย ให้มันเป็นรูเลย
อ่ะ
แกงราคาไม่แพง
ลุยเลย
รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรา
มากยังไม่เห็นรู้
มันมันมันเริ่มออกแล้วเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อข้างล่างตรงนี้ให้มันมันออก
มันมันเริ่มออกแล้ว อ่ามันมันเริ่มออกแล้ว
เหมือนเป็นการนวดยังไงก็ไม่รู้
ใช่ครับพี่
กินหมูสามชั้นเอามันออกมันก็ไม่ฟินอ่ะ
ฟีนครับฟีนครับ
ฟินฟินนี่
ต่อไปก็เอาเกลือโรยเลยครับพี่ก็
ไอ้สีแดงๆนั่นคือเลือดเหรอ
โรยให้มันเต็มหลังหมูเลยครับนั่นแหละ
รูปไล้
โอเคแล้วก็ลูบไล้นะครับ
นวดไหมต้องนวดไหม
ให้มันเข้ารูไป
ลูบไล้ มันไม่เค็มจนเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่เค็มครับพี่เดี๋ยวเราต้องมาตัด
เอาสะบัดออก
มาตัดมานี่อยู่ดีครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับพี่จนกว่าจะเย็นแล้วเราค่อยหั่นมัน ใส่ในตะแกรงแล้วก็รีบเทแล้วก็รีบจบ
เรียงขนาดไหนอ่ะ
มันระเบิด
เรียงยังไงอ่ะพี่เข้ม
เรียงมาเลยพี่ยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปเกี่ยวเอาข้างใน
ไม่ยอมอ่ะ
ไป
เชิญครับ
รถเมล์อีกแล้วเหรอ
เชิญครับ
รถเมล์เหรอพี่เข้ม
ครับพี่ลุยเลยครับพี่
ทำไมเป็นรถเมล์ล่ะ
ค่อยเทนะครับพี่
โอเคมา
ลงไปเลยครับพี่อ่า
เข้มพี่เข้มไปแล้วบาย
ปล่อยเลยครับพี่อ่า
พี่เข้มพี่เข้มไปแล้วบาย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยเลยครับพี่ปล่อย ก็ไม่ไม่เลวเนี่ย
เราไปไงต่อนะ
โอเคปล่อยเลยครับพี่โอเค
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ
ดีดเหลือเกิน
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินนะ
โอ้โหมันระเบิดตุ้มตามเลยอ่ะ
หายไปไหนคนนึงอ่ะหายไปไหนคนนึงอ่ะ
นี่
นู่นนู่นนู่น
โอ้โห
พี่จะบอกว่าพี่เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดบ้านหลังเนี้ย
เดี๋ยวแล้วมันจะดีดไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วเราทิ้งไว้อีกนานขนาดไหนหรือเราต้องกะ
เรื่อยๆครับจน ประมาณ ยี่สิบนาทีครับพี่ ยี่สิบนาทีเสียงมันจะหายหมดเลย
อ๋อ
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รั
ทอดกี่ทีคะน้องเข้ม
ถ้าลูกค้ารีบมากก็เราต้องเร่งไฟทีเดียวให้จบ
ตาม step เราล่ะ
ถ้าตาม step เราต้องสอง
การทอดครั้งเดียวกับทอดสองครั้งความอร่อยต่างกันยังไงครับ
ต่างครับพี่ นี่คือรอบเดียวที่เราทำเสร็จเลยโดยที่
อ่า
ไม่ต้องลงรอบสองก็คือรอบเดียวจบ
อ่าเนี่ยที่
ขายได้อันนี้คือรอบแรก
แรกยังไม่สอง
ยังไม่สอง
ใช้ได้ไหมอย่างนี้
อย่างนี้ใช้ไม่ได้ไอ้นี้เราต้องลงใช่
พอ ต้องทอดอีก ต้องทอดอีก
เนี่ย
ต้องต้องหนังเป็นแบบอย่างนี้เลย
อ๋อต้องมีหนังมีความตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำก่อนถึงจะ
น้อยๆอ๋อ
ใช
ใช้ได้อ๋อ
อ๋อ่นี่ดูที่หนังก็รู้ว่าอันไหนคือรอบเดียวรอบแรก
ใช่ ใช่
โอเค
อันนี้รอบเดียว
นี่ต้องเอาไปทอดอีกทีนึง
อ๋อ
เพราะรันต้องทอดอีกทีหนึ่งอ๋อ
ใช่ใช่แต่อย่างนี้ไม่ต้องทอดแล้วอย่างนี้คือจบคือผัดได้เลย
กินได้เลย
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง
โอเคเข้าใจได้
นี่กี่ครั้งนะ
อันนี้คือสองครั้งจบแล้ว
อันนี้สองแล้วนะ
สองครั้ง
อย่างนี้กินได้เลย
ลอง
ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คน
อือหือข้างนอกมันกรอบ
อืม
แล้วมันยังมีเนื้อให้เคี้ยวแล้วมีความนุ่มๆของมันนิดนึงอ่ะอือหือ
นั่นแหละ ตายตาย กินหมดจานอ่ะ
คือ
งานเราหนักมากครับพี่เราแทบจะไม่มีเวลากินข้าวเช้ากันเลยทุกคน
นานสุดกี่ชั่วโมง
พีคๆสองชั่วโมงได้
เธอที่เคย เอ้ย สิบหกปีนี่เห็นเมนูแปลกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆไหม
หมูกรอบผัดน้ำจิ้มสุกี้
มีบางคนมาแล้วถ้าลำบากหน่อยแม่ให้ทานฟรีเลย
เขาก็บอกว่าขอข้าวกินหน่อย
ถ้าบอกงี้เราก็ให้
เราก็ต้องให้ทั้งข้าวทั้งน้ำเลย
อ๋อประทับใจอะไรในตัวแม่ครับ
ขยันอยู่จีบอยู่สองปีนะ
ยังไงแม่ถึงตอบตกลงล่ะเนี่ย
หลงคารม
ว้าว
ณตรงนี้แม่ภูมิใจที่สุด
สร้างเนื้อสร้างตัวมาได้เนาะ
ถึงจะไม่ได้ว่ารวยอะไรเยอะแยะแต่ว่ามีทุกวันนี้แม่ก็ดีใจแล้ว
ซุปปลาหมึกนี่คือแปลกมากไม่เคยทานครั้งแรกในชีวิตอุ้ยมันนุ่มมากค่ะ
ขายได้ชามห้าบาทหรือว่าสงสารลูกค้าก็ขึ้นเยอะไม่ได้
ถ้าของไม่อร่อยไม่ได้อยู่สามย่านนะคะ
นี่ ตลาดสดพระรามสี่